เรียบร้อยครับแตกไปแล้วครับผม ไม่น่าเชื่อนะครับเข้ามาเต็มๆสวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับผมเฮียสิงห์คะนองบาร์เจ้าเก่าเจ้าเดิม อี พี นี้เป็น อี พี ที่สามนะครับ วันนี้เฮียจะพามาปั่นสล็อตต่อเลย เราเอาทุนเข้ามาอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง บาทนะเฮียปั่นเบ็ดละยี่สิบห้าบาท โอ้โหไม้แรกก็โดนซะแล้วร้อยยี่ ร้อยสองบาท ไปต่อครับไปต่อครับ เรียบร้อยเรียบร้อยไปแล้ว เรียบร้อยไปแล้ว ร้อยห้าบาทแล้วครับผมตอนนี้ มาดูกันครับว่าจะได้กี่บาทสำหรับ free spin รอบนี้ ร้อยห้าสิบสองบาทแล้วนะครับผม เบ็ดละยี่สิบห้าบาท รอบนี้รับไปร้อยห้าสิบสองบาทนะครับ สนใจสมัครแอดมาหาเฮียได้เลยนะครับ เอส ไอ เอ็น จี เจ็ดสี่เจ็ด ครับผม ทุนน้อยก็เล่นได้ครับทุนเยอะก็เล่นดีครับผม ลุ้นกันต่อครับวันนี้จะบวกกี่บาทจะลงไม่ลงไม่ลงครับ ตอนนี้ยังขาดทุนอยู่นิดหน่อยนะ ค่อยๆไปครับค่อยๆไปค่อยๆปั่นไปครับผม อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามเพจเฮียสิงห์คะนองบาร์ด้วยนะครับ ทั้งเพจ Facebook หรือช่อง YouTube เฮียสิงห์คะนองบาร์ครับผม คลิปใหม่ๆเราจะลงเรื่อยๆนะเราจะพาไปเล่นอะไรคอยติดตามดูนะครับ ลงไหมลงไหมเรียบร้อยครับ free spin เข้าอีกแล้วอะไรจะง่ายขนาดนี้ รอบนี้สิบหก free spin ครับผม ลงไหมโอ้โห ไปต่อครับไปต่อครับ เรียบร้อยครับดอกนี้ ลุยครับรับเท่าไหร่รับเท่าไหร่วิ่งไปหนูวิ่งไปอีกโอ้โหพันสี่ พันหนึ่งร้อยสี่สิบสองบาทแล้วครับรอบนี้ ขออีกสักรอบขออีกสักรอบ ไปแล้วพันสองครับพันสองแล้วนะตอนนี้ ยังไม่หยุดแต่เพียงเท่านี้ครับยังไปต่ออีกเรื่อยๆครับ พันหกร้อยแล้วนะครับตอนนี้ ไปที่พันเจ็ดแล้วครับจะอยู่ที่ไหนพันแปดแล้วครับผมพันเก้าแล้วครับผมโอ้โหสองพันครับ ยังไม่หยุดครับยังไม่หยุด เห็นไหมครับบวกง่ายๆเลยบวกง่ายๆเลยสำหรับเกมนี้ใครสนใจรีบติดต่อหาเฮียได้เลยนะ เว็บเราการันตี โอ้โหสองพันสามไปแล้วครับสองพันสี่ไปแล้วครับสองพันห้าไปแล้วครับผม โอ้ยถึงกระใจสั่นเลยโดนดอกนี้เข้าไป เอาอีกสักทีครับเอาอีกสักที ไปต่อแล้วครับไปต่อ สองพันหกร้อย ครับผม เรียบร้อยครับ free spin รอบนี้เรารับไปเต็มๆครับ สองพันหกร้อย หมุนต่อครับตอนนี้ บวกมาอยู่ที่ หกพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด บาทนะครับ ถ้าภาษาใต้เรากำไรแล้วเหลา ลงไหมลงอีกไหมโอ้โหเรียบร้อยไปอีกหนึ่งดอกครับอะไรจะลงง่ายขนาดนี้ รอบนี้แปด free spin ครับมาดูกันครับได้เท่าไหร่ เกมนี้ free spin ลงง่ายมากเลยนะครับผม วิ่งไปครับวิ่งไปครับรอบนี้ได้เท่าไหร่เรามาลุ้นกัน สนใจอยากเล่นเกมนี้กับเฮียทักไลน์แอดมาหาเฮียได้เลยนะครับ เดี๋ยวเฮียจะทิ้งไลน์แอดไปให้ด้านล่างของคลิปนะครับผม เว็บของเรายูฟ่าเจ็ดสี่เจ็ดนี่การันตีความชัวร์เลยนะครับ ไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวแน่นอน ถอนไม่มีขั้นต่ำครับผม รอบนี้รับไปเบาๆครับอีกห้าร้อยบาท มาดูกันครับวันนี้เราจะบวกไปถึงเท่าไหร่ แค่ดนตรีก็เร้าใจแล้วอะ ตอนนี้กำไรเราอยู่ที่ประมาณ สองพัน กว่าบาทนะครับ แต่สำหรับเฮียแนะนำนะถ้าบวกขนาดนี้ควรเลิกนะควรหยุดนะ ควรไปถอนตังค์ได้แล้วนะ แต่สำหรับเฮียเฮียว่ายังเฮียขอไปต่อก่อน ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆครับ เราหมุนอัตโนมัติตอนนี้เหลืออีกสี่สิบหก ครั้งที่สี่สิบเจ็ด แค่นี้ก็ถือว่าบวกแล้วนะ เอาหมุนกันเพิ่มอีกทีครับ ขอไล่เบ็ดไปที่ห้าสิบบาทนะครับผม หมุนอีกอัตโนมัติไปอีกสักห้าสิบรอบครับ เรียบร้อยไปครับบวกเข้าเต็มๆอ่ะเต็มหน้ากระดานเลยนะครับผม โอ้โหไม่น่าเชื่อเลยครับ เห็นไหมเฮียบอกแล้ววันนี้เฮียพามาบวกบวกบวก โอ้โหดูสิครับ รางวัลใหญ่อะวันนี้รางวัลใหญ่ครับหมื่นกว่าแล้วครับผม ลงทุนแค่ สามพัน กว่าบาทนะครับ บวกไปที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย บาทแล้วต่อ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทแล้วตอนนี้โอ้โห เอาครับเอาครับ เฮียว่าวันนี้พอไว้แต่เพียงแค่นี้เฮียขอไปถอนก่อนแล้วกันนะครับ ขอจบคลิปก่อนครับผม จะเข้าอีกไหมเข้าอีกไหม เข้าไหม โอ้ยไม่เข้าครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับเจอกัน อี พี หน้าครับผม อย่าลืมครับ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักยูฟ่าเจ็ดสี่เจ็ดด้วยครับผมวันนี้ขอลาไปก่อนครับบวกแล้วครับบวก